ขอร้องมาใหม่อีกแล้วเหรอ
เจอกูคอนเทนต์เนี้ย
สวัสดีค่ะ
เนี่ย
พี่แดนสวัสดีค่ะ
เราไปกันต่อไหมคะ
เกลียด สมอฮอบ คิดถึง ให้ทายทุกคนวันนี้จะอยู่กับใคร
เอลซ่ามา
เอาทราบว่าวันนี้เนี่ยต้องมีอะไรพิเศษมากๆใช่ไหมคะน้ำเพชร
ใช่เลยค่ะเอลซ่าก็คิดว่าอย่างนั้นเลย
เออน้ำเพชรรีบปัดขนตาเลยนะเดี๋ยวเอาซ่ารอ <laughs> สวัสดีค่ะพี่รัก นี่นะคะผมสวยๆวันนี้ค่ะ เราไปเจอพิธีกรเริ่มเลย ลงทะเบียนเที่ยงนะคะ ดวงคนจะเยอะเนาะ
ปิดลงทะเบียนตอนเที่ยง20
ที่สุด น้ำเพชรแน่นอนใช่ค่ะสวัสดีแม่เตยสวัสดีค่ะ พี่เตยพูดภาษาเทพหน่อยถือว่านี่ขอเลย สวัสดีค่ะมาดามสวัสดีค่ะ คนทำไมคือดีมาก วันนี้เขามาทวงตำแหน่งของเขาคืนใช่ มาทวงตำแหน่ง อย่า นี่จะมาทวงตำแหน่งผัวมาเฟีย ยิ่งกว่า ใช่เพราะว่าเมียมาเฟียมีเยอะแล้วไง วันนี้ก็เลยเป็นลุคบ่อยๆนิดนึง ใช่ลื่นล้มแล้วลื่นล้มอีกหัวฟาดแตกหนึ่งกลุ่ม แว่นสวยจังไม่ได้ใส่จ้า เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กับใคร ดาราสาวที่ค่อนข้างจะเฟมัสของเราเนี่ย
นี้พอดีเลยเนาะ
อยู่นิ่งๆนะไม่เป็นไรมันจะดีขึ้น
สวัสดีค่ะ
เบาๆนะคะ
สวัสดีนะคะทุกคนเป็นไงบ้าง
หนึ่ง แมป
อือหือ ใช่
มันมีแง่ๆเลย
ใช่เลยค่ะเดี๋ยวเจอกันนะ
ได้จริตถกตาเนาะจริตถกตา
โดนจกตาบอด
ตอนนี้ช่างแต่งหน้าคือกั้นขำหนึ่ง
นี่จะมีอะไรจะเมานะแป๊บหนึ่งนะกูขำหน้าตัวเองมากเลยตอนนี้
พูด ไม่ไหวบอกเลยว่าไม่ไหว
คือช่างแต่งหน้าของเรานะคะเนี่ยเป็นช่างแต่งหน้ามือทอง
อ้าวยังไง
ค่อนข้างที่จะแบบเฟมัสเลย
เออ
ทีนี้ก็คือเราเห็นแล้วตั้งแต่การนวดหน้าลงบำรุง
เออใช้บำรุงอา
ใช้ยิปแซงรอง
คู่ โลโก้บ๊อบบี้บราวน์อือฮึ
แล้วก็เป็นบอบบี้บราวน์ แต่ตอนติดเทรนนะคะ ติดตาสองชั้นเอาเทรนไปแปะกับแก้วกาแฟค่ะ
เหี้ย
ไอ้น้ำ
แก้วนี้เอาไอน้ำมันเพื่อมาติดลูกตา
อ่า กรุบกรุบ
อ๋อมันจะได้มันจะนี่กว่าไง
ไม่ต้องมาแก้ตัวค่ะ
เออ
คนเขารู้หมดแล้ว 2,000 คน
เออ
ฝากบอกต่อด้วยนะคะช่างแต่งหน้ามือโปรแต่ว่าต้องยอมรับเลยว่าเขาแต่งสวยจริง
อ่า จริง
แม้จะเป็นเทรนที่แปะแก้วกาแฟ
ช่างผมชื่อดัง
แต่งสวย
งานสวยวิกตอง
และ
ใช่
นี่เลย
ร้านหมูทะหนึ่งแมทแมท
นะ
หนึ่งเหมือน
หนึ่งแมทแมทนะหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งแมทแมทเอาโปรโมทร้านหน่อยค่ะ
ชื่อร้านแนวนอนหมูกระทะ
นี
เอ่อใช่เหรอ
อุ้ยร้านนี้เขามี
ใช่เหรอ
อะไรนี่แม่ใช่สิ
ร้านแนวตั้ง
ใช่แล้วแนวตั้งนะคะ บอกเลยว่าดาราไปกินเยอะมาก
ใครมั่ง
มีหนูกับเพชรแล้วก็หนูกับเพชร
เออดาราท่านหนึ่ง
อ้าวสวัสดีค่ะคุณสุรักษ์แหมมาดูละ
ไม่ถึงงานแล้ว
ถึงนี่เลยบอกเลยมาแต่งหน้าค่ะ
เออรักเท่ากับ
สุรักษ์เท่ากับ
10 โมง
10 โมงเท่ากับ 11:05 น.แล้วตอนนี้ เน้นนอนไม่เน้นตั้งเอ้า ถือนี่ขอนะ11ขำเก่งมากก็ตรวจ ATK ไปเมื่อกี้ก็ดีค่ะดี ขึ้น2 ขีดล้อเล่นเนาะ ขีดเดียวขีดเดียวไม่เป็นไม่เป็น งานเริ่มกี่โมงคะเริ่มลงทะเบียนเที่ยงค่ะ
แต่ว่า meeting ตอน6 โมงเย็น
ใช่ meeting ตอน 6 โมงเย็น
อะไรนะ
ขี้แตก บล็อกอ่ะฮะสวัสดีค่ะพี่มาลีจ้าเดี๋ยวก็เจอกันเนาะวันนี้
พี่มารีมาเหรอ
มาสิก็เป็นเมียสุรักคนหนึ่งมีคิตตี้มีมาลีมีไฟนาแล้วก็มีลูกศร
มีคิตตี้มีโดเรมอน
ลิขิตลูกศรไม่จิตสุวรรณ ตำนานมาก มันจะเคขึ้น ไม่หรอก ม่วนหลายสวยแบบจึ้งสายเสื้อ เขาม่วงเลย เอฟฟันใครคะฟันน้ำเพชรเหรอ นี่
เอฟฟัน
มึงมีคนบอกว่ามึงทำวีเนียซ้อนกัน2 อัน
กูอยากบล็อกเลย กูอยากบล็อกเดี๋ยวนี้เลย
บล็อก บล็อก ก็แค่ยิ้มเห็นฟันหมื่นซี่ป้าทุกคน ซาร่ามาไหมอ๋อมาค่ะใช่ซาร่าเป็นอ๋อสุรักชอยเนาะ ถอดฟันปลอมโอน7 บาทอ่ะบล็อก
เกาหลีเหรอ
น่ารักชอบอารมณ์ดีเอฟลูกกระเดือกพี่เตยมันก็ไม่ได้ ใหญ่อะไรขนาดนั้น มันก็เห็นอยู่นะ นี่เป็นคนเป็นลูกกระเดือกชัดน่ะเหมือนกระเทยอ่ะ เหมือนกระเทยป่ะแม่
เหมือนอะไร
ไม่เนาะอะไรมาเหมือนบ้า ไม่เหมือนเท่ากับบูจี้เวอร์ใช่ พี่รักเหรอ พี่รักไม่ได้ขอมาเลยเนี่ยพี่รักกำลังรีบบึ่งมาแหละ ใช่สุรักชอยเอ้าไม่รู้เหรอ พ่อมาเฟียมาไหมโอ้เจ้าของงานเนาะไม่มาแหละ
วันนี้เราแฟนมีตใครนะ
เออ <laughs> ใช่วันนี้เป็นงานของเพชรกับเตย ใช่แขกรับเชิญเป็นพี่รัก
แล้วก็คือ FC จากด้อมเราก็คือมายิ่งกว่า
ใช่ ก็คือแฟนมิตสุระ FC เราสองคนมาแล้ว 50%
มั่นหลาย
<laughs> ที่สุด
ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดีแต่มั่นเกินไปมันเป็นภัย
อ่า ให้ความมั่น ตกลงยอมเป็น popular vote ไหมคะก็ได้ค่ะไม่ติดก็ได้ งอนเราไม่เห็นพี่เห็นสิพี่ดาววันนี้มาไหมเนี่ย พ่อมาเฟียเท่ากับพี่ฝ้าย งานแฟนมีตเพชรเตยไปที เออ Special Guest เท่ากับสุรัก เตยเป็น Popular Vote ใช่ รุ่นปี22นางงามควรมีงานพบปะแฟนคลับเพื่อมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นอีกมากมายแฟนคลับชอบการคุยพบถ่ายรูปไอดอลมากๆเป็นความสุขอย่างเงี้ย
รักหน่อยก็คือเพิ่งตกลงทุกคนเลย
คือที่ค่ะงานแต่งเพชรเตย มาดูกันว่าวันนี้ใครจะเป็นเจ้าสาวใครจะเป็นเจ้าบ่าว
โหรู้ละงั้นนะ
<laughs> รู้เลยเหรอ ตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน
ถ้ารู้จัก BTS ไหม
มีไลฟ์สดไหมมีไลฟ์สดในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มของไม่แน่ใจว่าต้องไปดูในด้อมของพี่รักอะ
หนูได้ลองแฟนบาร์แล้ว
ถอดแมสอยู่ค่ะ พิธีกรคู่นี้สุดปัง จ้างได้นะคะจ้างได้
เป็นแบบลาตินเลยคิดว่าตัวเองเข้ากับลาติน
ขยี้เดี๋ยววันนี้เจอขยี้แน่
ดิบลาตินอ่ะ
ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก
กลับได้ละ
กาแฟนกแก้วเหรอ ก็ไม่แย่ป่ะ
อยากกินชาเขียวถั่วแดง
กาแฟนกแก้วเหรอ อันเนี้ยชาไทยมึงดูสีดิ
ไม่ทาครีมนะวันเนี้ย
นึกว่าน้ำส้ม
เพราะว่าเดี๋ยวใช้ฟิลเตอร์เอา ตอนเรียน
พี่เตยเจ็บแผลอยู่ไหมคะ ไม่เจ็บค่ะ เพราะแผลใกล้แห้งละอีกข้างหนึ่งคือแผลใกล้แห้งละ แต่ว่าดีมันไม่ต้องนวดไงสวัสดีค่ะวิงไวท์ไทยแลนด์
เฮ้ย
แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเตอร์ไปเลยเหรอ
เตอไปหนึ่งแต่ว่ายังไม่บอกให้ดูวันนี้ก่อนว่าจะเป็นยังไง <laughs> บอกเลยว่าขำแห้งพิธีกร100 ล้านป่ะว่าถ้าบวกกัน2 คนก็น่าจะได้อยู่
ได้อยู่เท่ากับ
เหรอ ได้อยู่เท่ากับ พี่เตยกับพี่เพชรมาเจอกันเท่ากับขำจนขีดอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งรอก่อน
ขำจนเสียชีวิตเลย
รอก่อน ขำจนเสียชีวิต วันนี้สาวนี้เขาจะมาเป็นฟาร่าฟาใจพร้อมขึ้นเวทีนะคะ นิดน่าร้อนเอ้ยเพลงได้มาก ยังไงเอ๊ะ กูว่าเพลงช้าแหละ กูว่าเพลงช้าเนาะ
ว่าได้
อย่าเพิ่งไป
จบ
ไม่จบ
มันตกใจ
เรียกขวัญหน่อยเรียกขวัญ
เออไม่ขวัญ
เรียกขวัญ <laughs> ขวัญผวา คือที่อะ
แล้วก็ทำอะไร
ให้ดูนางนี่ค่ะ
อือหือ
รับบทนางแต่ สวยสะบัดใช่วันนี้เน็ตกี่บาททำไมเหรอคะ น้ำเพชรสวยลิ้นส้มหนึ่ง
ตอนนั้นน่าจะมันเลย
เป็นไร มองบนแล้วหนึ่ง คอนซีลเลอร์สะบัดเลยนะคะนอนตีหนึ่ง
FC นะ
ถูนี่ขอนะ
ร้านถ้าจะบอกเพชรบอกว่าจะเดินไปร้านอาริยา
วันนี้เน็ต399อ่ะจริงเหรอแปลว่าอะไรอ่ะ399คือมันดีป่ะ
ไปดูหน้าด้วย
อาริยาเหมือนรัก เมื่อวานเราจะไปอยู่เรื่องกินสองเจ้า
พี่อ้ำเตรียมหยุ่มแล้ว
จองแล้วตั้งไป อาริยา
โอเค
ซูมินซูมา เอาผิดนิ้วหรือเปล่า
อยากบอกรัก
เธอทุกวันเฮ้ยเอาอีกเอาอีก แฟนคลับก็คือเราหลืมมาก
ผมว่าไม่เสร็จวันเนี้ย
ไม่เสร็จบอกเลย
แต่งหน้ามา 3 ชั่วโมงละ
ไม่เราคือ จะแม่งานเราคือแม่งานใช่
คือ เราเป็นแม่งาน
เรามันคือนางเอกของงาน
ไม่ได้ใช่ไหม
ฟิลเตอร์ลอย sorry นะ เอฟเสื้อเกาะกันกระสุนไม่ใช่ค่ะ sport bra เนาะ
อืม แต่งหน้าโบสถ์ทุกคนละ
ชงสลัดพรุ่งนี้เหรอ ชงจนจะเป็นบาริสต้าแล้วค่ะ
อืม
มีคนในใจหรือยังมีแล้ว ก็คือคนนี้ไงที่กำลังนั่งแต่งหน้าอยู่แล้วนั่ง <laughs> ถือว่าผมขอ
นั่งหลังเข้าไปในจ้าเต่า
ถือว่าผมขอ เราคือเจ้าของงานใช่ หน้าเหมือนพี่เตยเลยค่ะพี่มารีบล็อกค่ะ บล็อกค่ะวันนี้บล็อกแน่นอน
จบ เจ้า
มาเป็นบอดี้การ์ดเหรอคะเห็นใส่เสื้อกรอบ ใจเย็นเนาะ งานอะไรวันนี้งานแฟนมีตของคุณสุรักษ์เขาค่ะ
เขาไม่เป็นมิสยูนิเวิร์สกวนตีนมาลาย
เขาชัดเจนมาตลอดนะคะ ฉันคงจะทนไม่ MC Famous แห่งปีบอกเลยว่างานเข้าได้จ้างได้รัวๆเลยนะคะ ช่วงนี้กำลังว่าง
แปลกแล้วถ้าไปเป็นมิสยูนิเวิร์ส
พิธีกรคู่เจสซี่ยาย่า กูเจสซี่มุงยาย่า ซูมินซูมา
พี่ยาร้องไห้แล้วนะตอนนี้
ที่ไหนนะ
ยายา
แฟนไอ้สุรักมาบอกโอ้ยมากันทั้งสี่เมียเลย หาไม่มีไร ดีขึ้นหรือยังดีแล้วค่ะ สู้ชีวิต โอเคทุกคนเดี๋ยวไปก่อนละเพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องไปรับโทรศัพท์ไปคุยโทรศัพท์ก่อนแล้วเดี๋ยวมาใหม่ พร้อมกับหน้าผมเต็มยศแล้วเจอกันนี้ค่ะทุกคนกับพิธีกรสุดเฟมัสของเราคุณนิแพนนิคอซีหวานนี่ค่ะ บายบายก่อนเร็ว โอเคเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันร้ายอีนี่มันร้ายแค่ไหน ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย